สวัสดีครับพบกับ MagiaKZ Channel ครับผมวันนี้เรามาคลิป fight เกมการ์ด One Piece นะครับผม One Piece cardgame เป็น deck ใหม่จาก ศูนย์เจ็ด นะครับผม Rob Lucci เจอกับ Gekkou Moria นะครับผมที่จัดมาเป็นบิวของ ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกัน ปัจจุบันนี้มีแต่ deck life ห้านะ
ไปห้า
เต็มไปหมดนะอย่างชุบชึบชึบชึบฮึบอ่าขอเริ่มหลังครับ
นะครับ
จัว
สาม สี่ ห้าปู
อืม
ดีมาก
แย่ละ <laughs> โอเคโมริแกน
เอาละกัน ตัวมันจะแย่กว่านี้
<laughs> ก็มันจะแย่กว่านี้ โอเคนะเพราะตอนนี้ก็ เดี๋ยวตัวซากาสกิก็จะจากเรากันไปแล้วนะครับผมเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องน่ายินดี
โอเค
โอเคเชิญ
เดินดงผ่านเลย
เพื่อนรอด้ง ผ่านเลยเหมือนกัน
เดินตัว สองดง
อืม
ไปไม่ต้องให้โมเลียโอฟาลีสกิลโมเลีย
โอเค
จากสองดงทิ้งมือหนึ่ง
อืม
มองหน้ากองสองใบ
โอเค
สกิลระบาด
โอเค
โอเคไม่กดเทค หกพัน
อ่ะหกพัน leader อ่ะในเคาน์เตอร์แล้วกันไรห้ารับได้เยอะ อืมโอเค ไม่เป็นไร
พาเทิร์น
เคาน์เตอร์รอ ส่ง ห้าพัน leader ความสามารถโม่สอง ลบหนึ่งคอร์ส
โอเค อืม เทคเลย
โอเค อืม นี้นะมีความไปได้ไปได้ ยากจัง อ่ะ แอดอ ใช้บอกว่าถ้า leader ของเราเป็น ซี พี แสดง R ดูหน้ากองห้าใบ เรียก ซี พี หนึ่งคน ที่คอร์ไม่เกินห้าลงมารายการที่เหลือจะติดโม่ลงแทส
โอเค
ลงมาเป็นล็อบลูจิมีความสามารถเมื่อลงเก็บแทสของเราสามใบติดเผาอะไรก็ได้ อืมเป็นโมเรีย อืมแคลิเฟอร์แล้วก็ เอา แอดอแล้วกัน สามใบกับใต้กล่องจากนั้นเนี่ยจะให้ฝ่ายเลือกทิ้งมือตัวเองหนึ่งใบ
โมเลีย
โอเคและเลือกแทสอีกฝ่ายหนึ่งใบกับใต้กล่องเอาโมเรียกับใต้กล่อง
ชึบ
โอเคผ่านแล้ว
เทิร์นดอก
อืม
ดง
อืม
อืมห้าดงทำอะไรดี ห้าพันลิตร
ห้าพัน leader อืม โอเคเคาน์เตอร์พัน
มือกี่ใบ
มือเหลือหกใบ
ใบซิลลี่
โอเค
โมห้าห้าลีดหนึ่งเทเลบา
อืม โอเค
โอเค
ทำออฟซาลอม
ซาลอง เจ็ดพันลีเดอร์ความสามารถลีเดอร์
อืม
ที่มือหนึ่งใบ
โอเค
จ่ายสอง โม่สอง
อืม เฮ้ย
เป็นเพโลนาละ
เพโลนา
ชุบ ความสามารถเพโลนาเมื่อลงให้ฝ่ายมีมือห้าใบหรือมากกว่าเลือกหนึ่งอย่างลดสามคอร์หรือว่าอีกฝ่ายทิ้งมือหนึ่งใบให้อีกฝ่ายทิ้งมือหนึ่งใบ
ฝ่ายทิ้งมือหนึ่งใบ ตาน่าจะเป็นตาของ curve แปด อืม ตรงนี้เนี่ย ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งใบนี้ละกัน
เจ็ดพันลีเดอร์
โอเครับ
พันเธอเลย
โอเคคัตเทิลรอ ลง อืม มีหกตรง ห้าพันตีที่ leader ความสามารถโม่หน้ากองสองใบ เลือก character อีกฝ่ายหนึ่งใบลบหนึ่งคอร์ดลบเพโลนาหนึ่งคอร์ด
ห้าพันห้าพัน
อืม
เคาน์เตอร์พันหนึ่ง
โอเค มือละสามใบ
มาสามใบ
เจ็ดพันตีฮอกแบ็ก
โอเค
ฮาโนะครับ มาลงเก็บ ซี พี สองใบ อืมก็เป็นแบบนี้ ครับ คาคุ เค โอ คอร์ดไม่เกินสาม
โอเค
โอเคผ่านเลย
ก็เทิร์นจั่วมีกี่ใบ
อืม มือห้าใบ
ห้าใบ
โดนอีกแล้วโดนตุยทุกทุกทุกรอบ
เจ็ดดง
อืม
โอเคแปดหนึ่งดง
โอเค
หกพันรุจิความสามารถ
อืม
แต่สองทิ้งมือหนึ่ง
โอเค
อ่า ทิ้งนี่เลยโม่สอง
อืม
ชุบ เพโลนาเพโลนาที่มือหนึ่งใบ
โอเคอ่ะ
หกพันตีตัวนี้
เคาน์เตอร์สองพัน
จะสี่
อืม
โบซาริโน่ผ่านเธอเลย
โอเค เทิร์นรอ ลง เทิร์นแปดแล้ว อืม โอเค ไปลงให้ leader หกพัน leader skill โมสอง ลบหนึ่งคอร์ด
โอเคเทคเลย
อืม อืม เจ็ดพัน leader
เทคเลย
เทคเลย หนึ่งตรงให้คาคุเจ็ดพัน leader
บล็อก
อืม
เคาน์เตอร์สองพัน
โอเค
แปดพัน
อืม มือสองใบเนาะ
มีสองใบ
ห้าดงรับรุจิ สามารถ สามใบ
โอเค
อืม ก็คาคุเอานี้ อีกฝ่ายทิ้งมือหนึ่งใบ
ทิ้ง
อืม สถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็จะมี โมเยคนหนึ่ง เพโดน่าอยู่ในบอร์ดไหมไม่อยู่ในบอร์ด
โอเคโมเลีย ไม่ชุบ
โอเคผ่านเลย
โอเค
อืม
จวน
อืม
กาวดง
มีมือสี่ใบ
มือสี่ใบอืม
ใช่แล้ว
มีแพทกอ ไม่มี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค หกพันครับ
พันขาคุไม่กด skill
กด skill
อืม พันขาคุอ่ะเคาน์เตอร์พันแล้วกันค่อยไก่รอบหนึ่ง
เกโคโมเลีย
โอเค
ได้แปด
อืมมาแล้วสินะ โอเค
เขาสามารถเลือก
อืม
เขาสามารถเอาสลับ
โอเค
เก็บหลุมสองใบ
อืม
เทล
ก็คาคุ
ห้าพันลิตร
อืม ไม่กันแล้วกัน
ผ่านเลย
ถึงรอบ ลง อืม มือใบเดียว
มือไปเดียว
อืม ตีสี่เวฟมีสามเวฟ ก็คือไม่ตาย ห้าพันตีที่เพโดนาความสามารถ โมสอง ลบคอร์ด
คอร์ด เอามือกี่ใบ
มือละห้าใบ
ห้าใบ โอเคแล้วนะครับ
โอเค เพโดนา เค โอ อืม แวนดัมเทค
ดำ อืม
มันหยิบไปแทนก็เลยก็ได้แต่ไม่เป็นไรหยิบอันนี้ดีกว่า อืม พันตีเฮมโป
โปเคโอ
หกพันลีเดอร์
เทค
อืม การลงซี่ เค โอ อาร์ แทสคาแรคเตอร์ของเราหนึ่งตัวแล้ว เค โอ คาแรคเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งตัวผ่านเลย
ก็เทิร์นจั่ว
อืม
เอาละ เอาเว็บมือกี่ใบครับ
สี่ใบ
มือสี่ใบ
อืม
ห้าพันลิ
เคาน์เตอร์พัน
หกพัน
เคาน์เตอร์พัน
โอเค เปิดตรง
โอเค
ตุซี่แทนเป็นตุซี่
เออ
พันเธอเลย
นี่มันศึกสตุซี่เพื่อนรอ
ไปแล้ว
แต่มือ
เหลือสองใบ
มือสองใบ สองใบน่าจะเฉลี่ยตีเอา เก้าพัน leader
เก้าเหลือ
แป๊บนึงนะมันนี้มันแรงไป
เก้าเก้า
อ่ะต้องตีแปดพัน leader
แอปพลิเตอร์
อืม
ประเทศก่อน
โอเค
โอเค
อือฮึ ทีนี้ค่อยเป็นเก้าพัน leader
บล็อก
ทั้งหมดที่ leader หนึ่งหมื่นกิว
อ่าไม่พอ
โอเค โอเคครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผม deck ดำใหม่ก็จะมีตัวรับรุจิตัวใหม่นะครับผมที่เป็นคอร์สห้าตัวนี้เนี่ยช่วยมาดิดมือก็ค่อนข้างตัดทรัพยากรใหม่ได้ดีพอสมควรนะเพราะว่า body ตัวเองก็เป็นห้า หกแล้วก็มีข้างก็เป็น choice อีกหนึ่งที่น่าใส่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่นิยมกันก็จะเป็นตัวของสตุซี่นะครับผมเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีขีดจำกัดในการ เค โอ นะครับผมเราสามารถเลือก character อีกฝ่ายเนี่ย เค โอ ไปทิ้งไปได้เลยตัวหนึ่ง นะครับโดยการที่เราก็กินแค่ บอร์ดของเราเนาะอย่าง deck โคโมเนียก็น่าจะมีตัวแบบเหลือๆในบอร์ดอยู่แล้วหรือว่า deck ซี พี เนี่ยก็จะมีแบบว่าสแปนดัมเอาไว้กินได้ แล้วก็เวทใบใหม่อีกสองใบของ ซี พี ก็เป็นการ์ดที่น่าใส่เหมือนกันเนาะก็เรียกได้ว่าสีดำเนี่ยได้ engine ที่ค่อนข้างดีในชุดนี้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับผมสวัสดีครับ